เซเลบที่ดังพลุแตกตอนนี้ก็ไม่มีใครเกินน้องหมูเด้งแล้วล่ะ เกินจะต้านกระแสน้องจริงๆ เลยมาดูตัวจริงที่ชลบุรีถึงที่กันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปายนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ปายเป็นคนพาพวกเราทัวร์สวนสัตว์กันไป่ะขึ้นรถกอล์ฟกัน
ในสวนสัตว์มีบริการให้เช่ารถกอล์ฟด้วยนะทุกคน
นี่มันอินฟูหนู
อันนี้คือ หนูต้องนั่งข้างหลังกันใช่ป่ะพี่
หนู หนูจะขับไหม
หนูขับได้ด้วยเหรอ
ขับได้ขับไปขับไปนะเออ
จริงเหรอ ไม่เอา
รถไฟสำหรับเด็กเล็กที่เห็นอยู่นี่ก็เช่าได้นะ มีแผนที่ให้ดูได้ว่าแต่ละโซนมีสัตว์อะไรมีโชว์อะไรกี่โมงบ้าง จุดแรกที่พี่ปลายพามาก็คือน้องละมั่ง เราสามารถซื้ออาหารให้น้องทานได้แบบใกล้ๆแบบนี้เลย แล้วคือมันใกล้มากอะแก อย่างตัวเนี้ยคือนางไม่กลัวคนก็มางับอาหารไปจากมือเองเลยอะ
จับได้ไหมอ่ะ ขอจับนะ ให้เคยยิ้มมวย พลังวัว
ตกใจที่น้องให้จับไปแล้วหนึ่งกลุ่ม ส่วนอาหารที่ซื้อมาเขาให้มาเยอะมากๆ ไม่จำเป็นต้องให้ทีเดียวหมดนะทุกคน เราสามารถไปให้สัตว์อื่นๆได้เช่น แรด คาปิบาร่า ยีราฟ หรือช้าง ที่สวนสัตว์มีสัตว์อื่นๆอีกเยอะแยะเลย แล้วที่สำคัญคือเดินชมน้องๆได้แบบใกล้ชิดมากๆ อย่างกรงนกใหญ่ก็คือเปิดให้เดินเข้าไปชมพันธุ์นกที่อาศัยอยู่กันแบบธรรมชาติไม่ขังกรงเลย ที่นี่มีโซนสัตว์แอฟริกาด้วยนะ สามารถเดินขึ้นไปให้อาหารยีราฟได้ที่ด้านบน น้องๆที่นี่ก็ค่อนข้างเป็นกันเองมาก ไม่กลัวคนเลย แต่ก็จะมีบางจุดที่ยังคงต้องกั้นไว้หน่อย ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกับคลิปในโซเชียลที่นอนน้ำลายยืดไหมนะ แต่นางนอนทั้งวันจริงๆอะส่วนคนนี้ชื่อองุ่น มีเมลอนด้วยนะ แต่น้องไม่ยอมออกมาโชว์ตัว
ตระกูลแม่มะลิ
อินโฟ
ลูกของมะลิ ชื่อไม่ได้ตั้งชื่อคือชื่อ
ใช่
แล้วคือคนมาดูหมูเด้งเยอะมาก
ในที่สุดก็ได้เจอน้องหมูเด้งแล้ว น่ารักตะมูตะมิเหมือนในคลิปเลยจริงๆ พอดูน้องหมูเด้งเสร็จก็ไปต่อกันที่ดูน้องช้างว่ายน้ำโชว์ ตรงนี้จะมีที่ให้ชมด้านบนกับด้านล่าง แนะนำให้ลงไปด้านล่างได้เลย เพราะจะได้เห็นน้องว่ายน้ำผ่านตู้กระจกแบบชัดๆ ที่เขาให้น้องว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายให้น้องสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้ทรมานสัตว์เด้อ ใครที่ยังไม่เคยมาอยากให้ลองมาสัมผัสเอง บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากๆ
โอเคก็วันนี้ทัวร์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็จบลงเรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่ปายด้วยนะที่มานำเที่ยววันนี้นะแล้วก็ขับรถให้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ